สวัสดีค่ะพบกับเบลที่ช่องSASIBELLนะคะ ทุกคนคะ บนโลกใบนี้ยังมีคนที่กลัวแมวอยู่หรือเปล่าคะเพราะมองไปทางไหนมันก็มีแต่ทาสแมวทาสแมวทาสแมวเต็มไปหมด คือสงสัยว่ามีกูคนเดียวหรือเปล่าที่ว่าไม่กล้าจับแมวและไม่กล้าเล่นกับแมว คือต้องบอกเลยว่าระหว่างเบลกับแมวเนี่ยนะ
ต่อไหมจ๊ะ
ไม่เอาจ้า
ต่อสวยงามมากเลยนะจะหมดแล้วด้วย
<laughs> ใครจะโต คือต้องบอกเลยว่าแมวกับเบลนะเรียกได้ว่าเป็นศัตรูกันเลยก็ว่าได้ ไม่อยู่ใกล้ไม่จับไม่เล่นอย่ามาถูอย่ามาไถไม่ชอบ แต่เมื่อเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มันเกิดความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยมันหมั่นเคี้ยวมันอยากเล่นมันอยากจับเพราะมันอ้วน มันเกิดอารมณ์พิศวาส อยู่กันมา3 ปีเพิ่งเกิดอารมณ์นี้กับมัน แปลกไหมนานไหมนานอยู่นะกูว่านานอยู่ แล้ววันนี้ค่ะเบลเลยจะมาสร้างสัมพันธ์สมัยตรี เบลเลยจะมาสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับแมวในบ้านพร้อมกับแนะนำแมวในบ้านให้ทุกคนได้รู้จักด้วย เรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นมิตรภาพที่ดีกับมันหรือเราควรที่จะเป็นศัตรูกับมันต่อไป
เลย
อืม
มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะบอกก่อนว่าที่บ้านเราเนี่ยมีแมวทั้งหมด3ตัวมีชื่ออะไรบ้างเชียร์ <laughs> มีชื่อลัง เหมียวแล้วก็เตอร์นะคะ เดี๋ยวเราถามตัวนี้นะคะ อยู่บ้านละตัวแยกบ้านกัน เพราะ3ตัวนี้ไม่ถูกกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวแรกเลย นอนอยู่ตรงนี้แล้ว ชื่อว่าเตอร์ นี่ค่ะ เริ่มนี้ เชียร์ไปก่อน เชียร์ไปก่อนพี่จะจับแมว นี่นะคะ เตอร์นะคะมาอยู่กับเราด้วยสภาพที่ว่าสโรสเรและใกล้ตาย หมดค่ารักษาไปหลายพันบาท มีชื่อว่าเตอร์เพราะว่า เตอร์มีจมูกสีชมพู เทียโลบจะถ่ายเตอร์ มาทางนี้ นี่นะคะ เตอร์มีนิสัยที่แบบว่า กวนตีนแล้วก็ออกแนวดุนิดนิดหน่อยนะคะ เราเลยที่ไม่กล้าที่จะแบบอุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะลองอุ้ม อุ้มปะ มาพี่จะอุ้มเตอร์ อุ้มยังไงแม่
จับข้างหลัง
จับแขนได้เลยเหรอ
อืมช่างกระแล้มันอะจกขึ้นมา
เออ
มาเลียขนด้วย
นี่ดู
อืม
พอแล้ว
เตอร์ เตอร์
นะอุ้มขึ้นมาเลย อืม
จับแขนเสร็จแล้วก็อุ้ม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกลัวมันไปเองอืม อืม
หนักมาก นี่ เตอร์ say hello กล้องหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเตอร์ครับ
เริ่มรำคาญแล้วใช่ปะอย่างนี้คือเริ่มรำคาญแล้วดูจากบาดแผล นี่นะคะนี่ก็คือเตอร์นะคะนี่เป็นการคุ้มอุ้มครั้งที่2นะคะบอกเลยว่าใจเต้นตุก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 เลยเพราะบอกว่าเตอร์ มันเดี๋ยวนี้มันอ้วนแล้วมันไม่ค่อยอะไรแล้วก็เลยแบบอุ้มได้ น่ารักมากเลยดูพุงดิ ดู แม่มันเหมือนเป็นแผลอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ก็ใช่อะสิอืมพอยัง
อ๋อ ไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ดูเตอร์ไปแล้วเดี๋ยวไปดูตัวที่สองไปดูน้องเหมียวกันน้องเหมียวตัวนี้นะนอนอยู่ในห้อง น้องเหมียวจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวตั้งชื่อให้ว่าคำฝอย แต่ว่าแม่เรียกเหมียวเหมียวเหมียวมันก็เลยชื่อเหมียวแล้วมันเนี่ยก็นอนอยู่ที่บ้านของเรานอนกับเบลเลยแต่ว่า เป็นแมวที่ยังรู้สึกว่า ยังไม่กล้าที่จะจับเท่าไหร่ เหมียว รู้ชื่อ เหมียว สวัสดีเพื่อนๆสิ สวัสดีเพื่อนๆหน่อย เหมียว นางนอนอยู่อ่ะ ไม่กล้าอันเนี้ยลูบได้แต่ไม่กล้าอุ้ม เพราะว่านางมีความเป็นแบบว่า ขี้หงุดหงิดอ่ะ คือเล่นได้นะแต่เล่นไปเล่นมาแม่งนึกจะตบตอนไหนมันก็ตบเลยเราเลยไม่อยากวัดใจกับมันเท่าไหร่แค่แบบลูบเฉยๆพอเนี่ยนางก็แบบมีความไม่พอใจแล้วเพราะนางนอนอยู่นางก็หันมาอีกละ อันนี้ก็คือน้องเหมียวของเราเดี๋ยวเราไปดูน้องลังตัวสุดท้ายกัน ทุกคนนะคะก็ได้รู้จักแมวของเบลไปที่เรียบร้อยแล้วทั้ง3ตัวนะคะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันเราจะรักกัน และสุดท้ายก็คือเราก็ตกเป็นทาสแมวจะได้ แล้ว วันนี้เราจะให้เตอร์ปิดคลิปให้นะคะเตอร์ อย่าเพิ่งไอ้นี่นะ เตอร์มาทางนี้ก่อน
น้องจะนอนแล้วล่ะ
มันจีบอุ้มไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไงดีทุกคนอุ้มไม่ได้แล้ว
เออ
งั้นเล่นเป็นตอนปิดคลิปท้ายกันนะคะ
ได้ปะ
อุ้มเลย <laughs> หนูไปคลิปก่อน
ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเบลด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาเตอร์มาออกใหม่เนาะเตอร์เนาะบ๊ายบาย
พี่ค่ะบ๊ายบายครับ
Okay. Yeah.